ทุกคนดูนะคะ อันนั้นสวยมากค่ะ ทะเลสาบกลางภูเขานะคะเขื่อนทะเลสาบ Lac de quoi?
Hongrin, Hongrin.
โอ้สวย magnifique สุดยอดของความงามเลยค่ะ แสงแดดกระทบนะคะทุกคน โอ้สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ นี่ก็คือความงามของบนยอดเขา ตรงที่พี่ณียืนอยู่นี่นะคะความสูง 1,600 เองนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เดินสูงนะแค่เดินแบบกินบรรยากาศที่ว่าเมื่อไม่อยู่บ้านนะคะ เราก็ไม่อยากที่จะอยู่ที่บ้านก็เลย ขอเดินนะคะ แล้วก็เดินไต่กัน วันนี้เดินแต่เช้าแต่ก็พักบ่อยนะ พักบ่อยแล้วก็ไม่ได้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะเดินอีกสักครึ่งชั่วโมงก็จะได้กลับบ้านละ